ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วในคาบเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูคนสวย2คนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือครูพี่นันและก็ครูพี่ติ๋มนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องการแยกสารผสมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเรื่องอะไรที่เรียนไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ สำหรับวิธีการแยกสารผสมนะคะ เรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือการใช้แม่เหล็กดูด การหยิบออก การร่อน การระเหิด การตกตะกอน การรินออกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการกรองนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องการกรองวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้า 142 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนหน้า 142 ไปพร้อมๆกับการอธิบายวิดีโอของครูได้เลยนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยว่าการกรองมีวิธีการยังไงนะคะ ค่ะสำหรับการกรองนะคะ การกรองก็เป็นวิธีการแยกสารผสมอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวนะคะ หรือเราใช้แยกสารประเภทสารแขวนลอยนั่นเองนะคะ ซึ่งของแข็งที่ผสมอยู่กับของเหลวนี้เนี่ยของแข็งนั้นไม่สามารถที่จะละลายรวมในของเหลวได้นะคะ เราถึงจะสามารถแยกด้วยวิธีการกรองได้นะคะ ถ้าเป็นน้ำเกลือนะคะ หรือน้ำเชื่อมอะไรแบบนี้เราจะแยกด้วยวิธีการกรองไม่ได้นะคะ เพราะนั่นเป็นสารละลายนะคะ เป็นสารเนื้อเดียวนะคะ เราจะแยกสารด้วยวิธีการกรองได้ก็จะเป็นพวกสารแขวนลอยนั่นเองนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองเนี่ยจะมี เยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์แบบไหนนะคะ เราก็ต้องดูสารที่เราต้องการจะแยกนะคะ ดูว่าสารนั้นสารที่ผสมอยู่ของแข็งที่ผสมอยู่นั้น เป็นยังไงมีลักษณะยังไง เราจะได้เลือกใช้อุปกรณ์ได้ถูกต้องนะคะ อันนี้อันแรกนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองเราเรียกว่ากระดาษกรองนะคะ อันนี้จะใช้ในการทดลองของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนเรียนตามปกติเนี่ยนักเรียนก็จะได้ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือสำลีนะคะ นักเรียนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะสำลีก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งในการทดลองด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการแยกสารด้วยวิธีการกรองนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะรู้จักดีอยู่นะคะ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่มีติดกันอยู่ทุกครัวนั่นก็คือกระชอนนะคะ ซึ่ง สารที่เป็นวิธีการตัวอย่างในการแยกสารด้วยวิธีการกรองที่เราเจอกันบ่อยเลยก็คือการกรองน้ำกะทิออกจากกากมะพร้าววันนี้ถ้านักเรียนคนไหนที่ว่า ช่วยผู้ปกครองทำกับข้าวนะคะ นักเรียนก็จะ เห็นวิธีการนี้อยู่นะคะ ก็เป็นวิธีการแยกสารด้วยวิธีการกรองนั่นเองนั่นคือการคั้นน้ำกะทินะคะ ไอสารที่เป็นของแข็งนะคะ ก็คือกากมะพร้าวก็จะติดอยู่ที่กระชอนนะคะ ส่วนน้ำกะทิที่เป็นของเหลวนะคะ หรือว่าสารที่มีขนาดเล็กกว่ารูกระชอนก็จะไหลผ่านรูกระชอนลงไปในภาชนะที่เราใส่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแยกสารด้วยวิธีการกรองนะคะ
กันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธี สำหรับวิธีการแยกสารผสมด้วยการกรองนะคะ
วิธี
ซึ่งเราเนี่ยสามารถแยกสารผสมโดยการที่เราเทสารผสมนั้นผ่านอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้อย่างที่ครูได้บอกไปในคลิปในสไลด์เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้บอกแล้วว่าเราเลือกตามสารที่เราต้องการแยกได้เลยนะคะ อนุภาคของสารที่มีของแข็งที่เป็นของแข็งหรือว่าที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยมันก็จะติดอยู่ที่รูของกระดาษกรองหรือรูของอุปกรณ์ที่เราพามาแยกนะคะ มันไม่สามารถที่จะผ่านรูพรุนนั้นออกมาได้นะคะ ส่วนน้ำหรือสารละลายที่มีขนาดเล็กกว่าก็จะผ่านรูของอุปกรณ์ที่เรานำมากรองได้นะคะ ตามภาพตัวอย่างเลยนะคะ ของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว ก็จะติดอยู่ที่กระดาษกรองนะคะ ส่วนของเหลวที่มีขนาดเล็กกว่ารูกระดาษกรองหรือรูภาชนะที่เรานำมาใช้กรองก็จะผ่านลงสู่ อุปกรณ์กรองแล้วก็ลงไปสู่ภาชนะข้างล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นของแข็งติดอยู่ข้างบนนะคะ ของเหลวก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาสรุปเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็คือวันนี้เราเรียนแค่เรื่องเดียวนะคะ สรุปตอนนี้นะคะ วิธีการแยกสารผสมที่เราเรียนไปแล้วนะคะ จะประกอบด้วยการใช้แม่เหล็กดูด การหยิบออก การร่อน การระเหิด การตกตะกอน การรินออก แล้วก็วันนี้นะคะที่เรียนไปสดๆร้อนๆในคลิปนี้ก็คือการกรองนะคะสำหรับคลิปก่อนหน้าถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ซึ่งบางวิธีเนี่ยก็มี วิธีการทดลองแนบลิงก์การทดลองไปด้วยนะคะ ให้นักเรียนดู2ลิงก์ในวันเดียวนะคะ อันนี้ก็นักเรียนไปดูเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีคลิปการทดลองนะคะ เรื่องการกรองด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งครูจะแนบลิงก์นะคะ ไปข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถกดคลิปดูการทดลองได้เลยนะคะ และเดี๋ยวคาบหน้าจะมีวิธีการแยกสารอะไรที่ครูจะมาสอนอีก และเจอกันคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ